อดีต beta tester งั้นเหรอ ถ้าเป็นไปได้ช่วยอย่าเอาฉันไปเหมารวมกับพวกกระจอกงอกง่อยแบบนั้นได้ไหม แต่ฉันน่ะไม่เหมือนกับไอ้พวกนั้นหรอกนะ ตอน beta test ฉันน่ะขึ้นไปถึงชั้นสูงๆที่ใครๆก็ขึ้นไปไม่ถึง ที่รู้จัก skill คาตานะของบอสก็เพราะไปสู้กับบอสที่ใช้ดาบคาตานะที่อยู่ชั้นบนๆมาตลอดยังไงล่ะ แถมยังรู้อะไรอีกเยอะแยะเชียวล่ะ ในระดับที่ไม่ต้องพึ่งพาข้อมูลเลยแหละนะ ฟังดูเท่ดีนี่ นั่นน่ะ เออสิ ฉันนี่แหละ beater เพราะงั้นหลังจากนี้อย่าเอาฉันไปเหมารวมกับ beta test ซะละสิบวิลดไปสี่ร้อยงั้นเหรอ นั่นคือ damage สูงสุดที่พวกนายเจ็ดคนมีปัญญาทำได้ยังไงล่ะ เลเวลของฉันคือ เจ็ดสิบแปด มี hit point ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย มี skill ฟื้นฟูอัตโนมัติ แบบ Battle Healing เพิ่มได้ หกร้อย ภายใน สิบ วินาที จะยืนฟันสักกี่ชั่วโมงก็โค่นฉันไม่ได้หรอก อดีต beta tester งั้นเหรอ ถ้าเป็นไปได้ช่วยอย่าเอาฉันไปเหมารวมกับพวกกระจอกงอกง่อยแบบนั้นได้ไหม แต่ฉันน่ะไม่เหมือนกับไอ้พวกนั้นหรอกนะ ตอน beta test ฉันน่ะขึ้นไปถึงชั้นสูงๆที่ใครๆก็ขึ้นไปไม่ถึง ที่รู้จัก skill คาตานะของบอสก็เพราะไปสู้กับบอสที่ใช้ดาบคาตานะที่อยู่ชั้นบนๆมาตลอดยังไงล่ะ แถมยังรู้อะไรอีกเยอะแยะเชียวล่ะ ในระดับที่ไม่ต้องพึ่งพาข้อมูลเลยแหละนะ ฟังดูเท่ดีนี่ นั่นน่ะ เออสิ ฉันนี่แหละ beater เพราะงั้นหลังจากนี้อย่าเอาฉันไปเหมารวมกับ beta test ซะละสิบวิลดไปสี่ร้อยงั้นเหรอ นั่นคือ damage สูงสุดที่พวกนายเจ็ดคนมีปัญญาทำได้